คนที่ไม่ได้รักจริงมักจะเข้ามาแค่หลอกหรือว่าเพื่อหวังผลประโยชน์กับคุณเท่านั้นค่ะ ผู้ชายหรือใครก็ตามที่เข้ามาเพื่อหลอกคุณนะคะ ข้อแรกเลยมักจะเป็นคนที่ไปไปมามาหายหายแวบวับ ง่ายๆว่าคนประเภทนี้นะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยจริงใจ เวลานึกจะมาก็มา มาตอนที่เดือดร้อนหรือว่ามีอะไรให้คุณช่วยเหลือ เขาก็จะมาปรากฏตัวทันที แต่ช่วงเวลาดีๆ หรืออะไรก็แล้วแต่สำหรับคู่รักที่ทำกัน ในการสร้างความรักหรือแชทคุยกัน จะหายแล้วก็อ้างนู่นอ้างนี่ให้รู้ไว้เลยค่ะว่าคนประเภทนี้คือคนที่ตั้งใจมาหลอกไม่ได้รักคุณจริง ประเภทที่สองนะคะ ทักมาเวลาที่เขาเดือดร้อน สังเกตได้เลยว่าตอนปกตินี่คือมีความสุขปกติแทบไม่ค่อยมาทักทายคุณ เงียบหายไปอ้างว่ายุ่งทำนู่นนี่นั่นติดธุระ แต่พอเวลาเดือดร้อนเริ่มสตาร์ทส่งข้อความมาหยอด หนึ่งถึงสอง วันล่วงหน้า เริ่มพูดจาดี เริ่มชื่นชมคุณ เริ่มจากนั้นนะคะ กลายเป็นเริ่มขอความช่วยเหลือ บางคนก็อ้างในเรื่องการเดือดร้อนขอยืมเงิน พูดสารพัดสารเพ พอได้แล้วคุณให้การช่วยเหลือแล้วก็เงียบเข้ากลีบเมฆเหมือนเดิมค่ะ คนประเภทนี้นะคะ คือคนที่ไม่ได้รักคุณจริง แล้วที่สำคัญคือเขาตั้งใจมาหลอกคุณค่ะ